เลือกว่าคุณจะเอา product ไหนเอา service ไหนนะให้มันปึ้งขึ้นมาให้คนจำได้ก่อน ให้พยายามลงโพสต์นะคะ ทุกวันเพื่อให้คนรู้สึกว่าคลินิกคุณอะมันขายดีอะมันมีลูกค้ามาเยอะ ตอนนี้พอเรารู้แล้วว่าจะไป Platform ไหนจะต้องทำยังไงบ้างปุ๊บคอนเทนต์คุณค่อยมากำหนดเรื่อง แล้วเรื่องก็จะกำหนดมาจากสิ่งที่เป็น unique selling point ของเธอแหละ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบาย ไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ พี่แม่ๆค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปที่ทำจากคำถามนะฮะของคนที่คอมเมนต์มา เช่นเคยนะใครอยากให้แอมทำเรื่องอะไรก็เมนต์มาได้นะก็จะพยายามทำให้นะคะสำหรับคนที่เมนต์มาเนี่ยเขาบอกว่าเออชอบคลิปที่แอมแนะนำเรื่องแบบธุรกิจไหนทำการตลาดอะไรดี ก็อยากจะให้แนะนำธุรกิจของเกี่ยวกับความงามคลินิกความงามเสริมความงามต่างๆนานานะคะซึ่งก็เออน่าสนใจนะเพราะว่าแอมเองก็มีลูกค้าในฝั่ง business แบบนี้เยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในอะไรที่ทำการตลาดยากนะเพราะกฎระเบียบมันเยอะใช่ไหมคะคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ก็แบบละเอียดเต็มที่เลยนะคะ ก็ฝากกด subscribe นิดนึงนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะ แล้วก็กดอะไรเท่าที่มีกดได้แหละนะคะ เดี๋ยวมันเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะว่า จะทำยังไงดีกับตลาดเสริมความงามให้มันเลิศๆๆค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปทีละประเด็นนะ ประเด็นที่ 1 ก่อนเลยคือ ต้องถามก่อนว่าในธุรกิจเสริมความงามของคุณนะ ในตลาดคลินิกของคุณเนี่ยมี unique selling point อะไรที่โดดเด่นและแตกต่างจากเจ้าอื่นไหม unique selling point ก็คือจุดเด่นจุดแตกต่างที่มีแต่คุณที่มีเจ้าอื่นอย่างเงี้ยไม่มีเนาะประเด็นแบบนี้แหละค่ะคลินิกความงามมันหาความแตกต่างกันยากมากเธอไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมมติถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ มันต่างกันที่อะไรมันต่างกันที่ location ก็คือร้านนี้อยู่ตรงไหนใกล้ร้านไหนก็ไปกินใช่ไหมคะแต่ละร้านก็อ่ะร้านนี้มีกิมมิคโอนได้ร้านนี้โอนไม่ได้ร้านนี้มีขนมถ้วยร้านนี้ไม่มีร้านนี้หวานร้านนี้เปรี้ยวร้านนี้มีเส้นหลากหลายกว่า มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆต่างๆกัน แต่ภาพใหญ่อะมันก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวพอภาพใหญ่มันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะค่ะมันทำให้คลินิกความงามก็กดสิวเลเซอร์โบท็อกฟิลเลอร์มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอมันวนอยู่แบบเนี้ยนะฮะมันก็หาจุดเด่นที่มันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างเลยลำบากมาก อย่างแอมยกตัวอย่างเช่นพรเกษมคลินิกคุณอาจจะรู้จักพรเกษมคลินิกพรเกษมคลินิกเขาก็หา unique selling point ด้วยการที่ หมอของเขาที่ออกตรวจเนี่ยจะเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง ประมาณ 30 สาขามั้งถ้าแอมจำไม่ผิดนะฮะ20-30 สาขาเนี่ยก็จะเป็นแพทย์ผิวหนังออกตรวจ ก็กลายเป็นว่าแตกต่างเลยเห็นไหมคุณมี unique selling point ที่ชนะคนอื่นแล้ว หรือคลินิกอีกบางที่คือคลินิกของเขาเนี่ยตั้งอยู่ใน location ที่ prime area กว่าก็เป็น unique selling point คลินิกนี้มีหมอหล่อกว่าก็เป็น unique selling point คลินิกนี้บริการดีกว่าก็เป็น unique selling point คุณต้องหาสักเรื่องหนึ่งที่แตกต่างก่อนเนี่ยขึ้นมาให้ได้นะคะ ทีนี้เมื่อมี unique selling point เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมี product ที่คุณจะเน้นในแต่ละคลินิกนิดนึงคลินิกความงามบางที่เน้นโบท็อกบางที่เน้นฟิลเลอร์บางที่เน้นกดสิว บางที่เน้นสิว บางที่เน้นขาวบางที่เน้นเลเซอร์ บางที่เน้นเรื่องของ lose weight แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะฮะทีนี้เมื่อแต่ละที่ของคลินิกความงามไม่เหมือนกันใช่ไหมคุณแค่ต้องพยายามเลือกว่าคุณจะเอา product ไหนเอา service ไหนนะให้มันปึ้งขึ้นมาให้คนจำได้ก่อน เช่นคุณเลือกเลยว่านึกถึงน้องลูกแอมคลินิกเนี่ยขอเรื่องสิวเลยน้องลูกแอมคลินิกขอเป็นผิวแพ้ง่ายเลยน้องลูกแอมคลินิกขอเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งขอเรื่องนั้น นะคะคุณต้องหาจาก unique selling point ก่อน ถ้าคุณขุด unique selling point จนหาจุดเด่นเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะ คุณจะไม่รู้คุณจะเล่าอะไรอ่ะคุณก็จะเล่าแบบกว้างๆเล่ากดสิวเล่า Ulthera เล่ากว้างๆทีนี้พอมันกว้างไปหมด คนก็ไม่สนใจ มันไร้ซึ่งจุดเด่นนึกออกนะคะนั่นก็พยายามหา unique selling point นะของคุณนะให้เจอก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นแรกๆที่สำคัญมากเลย ทีนี้นะคะเมื่อคุณได้เรื่องของ unique selling point แล้วมี unique แล้วมันเริ่มปังแล้ว คุณก็ค่อยๆมาเลือก Social Media Platform ที่เหมาะกับคุณ ทีนี้คุณต้องมาดูก่อนว่าคุณอยู่โซนไหน แล้วก็โซนนั้นนะลูกค้าของคุณหน้าตาเป็นยังไง ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณต้องเข้าใจว่าแพลตฟอร์มที่คนต่างจังหวัดอาจจะใช้ก็อาจจะอยู่ที่ Facebook อยู่ที่ TikTok IG อาจจะน้อยหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าคลินิกของคุณอยู่แบบกรุงเทพอยู่โซนทองหล่อคุณอาจจะต้องคิดว่าโอเค อาจจะต้องเป็น Instagram นะเป็นหลักนะ ก็คือต้องดูว่าคลินิกคุณอยู่ที่ไหนแล้วเลือก Social Media ทีนี้แอมไม่ได้หมายความว่าให้เลือกอันเดียวแล้วเลือกทำอันนั้นเลยไม่ใช่นะคะ ให้เรียงลำดับค่ะ ขอสัก4 Social Media ก็ได้3ถึง4 Social Media ที่คุณรู้สึกว่าสำคัญสมมติเอาที่3แล้วกันเอาที่3แล้วกัน อย่างสมมติแอมอยู่ทองหล่อแอมอาจจะเริ่มต้นที่ Instagram แล้วแอมจะต่อด้วย Facebook แอมจะปิดด้วย TikTok แอมจะเรียงลำดับ priority ความสำคัญแบบนี้ ถ้าคลินิกแอมอยู่ชานเมืองอยู่ย่านบางนาแอมอาจจะเลือกเอมที่ TikTok ก่อน แล้วก็ตามมาด้วย Instagram อย่างเงี้ยค่ะแล้วตามมาด้วย Facebook อย่างเงี้ยแต่ถ้าคลินิกแอมอยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่อุดรราชธานีแอมอาจจะเริ่มต้นด้วยFacebook ก่อนตามด้วย TikTok ตามด้วย Instagram คุณต้องดูว่าคุณอยู่ที่ไหนโซนไหน area ไหนแล้วก็เลือก Social Media ให้ถูก แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณเจอ unique selling point คุณแล้วคุณทำเรื่องสิว สิวอยู่กับเด็ก เด็กอยู่ที่ TikTok คุณก็จะได้ทำ TikTok เป็น first priority platform ถ้าคุณเป็นคลินิกสำหรับคนที่อายุเยอะหน่อยอายุ 50 อย่างเงี้ย เป็นคลินิกที่โดดเด่นกับการแก้ไขปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อยของคนอายุ 50 คุณก็ต้องดูว่าคนอายุ 50 อยู่ไหน เช่น อยู่เฟซเยอะ แล้วก็อยู่ IG ตามมา คุณก็จะทำ Facebook ทำ Instagram พอเห็นภาพนะคะ มาเลือกแพลตฟอร์มแบบเลือกที่หลัง พอเลือกได้เสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องมาเริ่มทำการตลาดในแต่ละที่ละ ในบ้านเอาสมมติว่าน้องลูกแอมคลินิกเนี่ยแอมขอเริ่มที่ Facebook ก่อน Facebook เนี่ยให้พยายามลงโพสต์นะคะ ทุกวันเพื่อให้คนรู้สึกว่าคลินิกคุณอะมันขายดีอะมันมีลูกค้ามาเยอะ แต่ละวันที่ลงเนี่ยสมมติว่าวันนี้คุณก็อาจจะลงเรื่องรีวิววันจันทร์ลงรีวิวก็ได้ อังคารลงบรรยากาศคลินิกก็ได้ พุธทำอินโฟกราฟิกก็ได้พฤหัสเล่าเรื่องนี้ก็ได้ คุณก็หามาว่าแต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละวันของคุณคุณจะเล่าเรื่องอะไรในที่อยู่ใน Facebook นะคะ ทีนี้ใน Facebook มันก็จะมีที่ต้องลงเป็น format ต่างๆก็อาจจะมีภาพนิ่งด้วย อาจจะมีอัลบั้มคอนเทนต์ด้วยที่ลงหลายรูปหน่อย อาจจะมีเรื่องของที่เป็นวิดีโอสั้นเป็น Reels เป็นอย่างเงี้ยก็ต้องมีเหมือนกัน ก็คือต้องพยายามใช้ครบทุก format content แล้วอยากจะให้มีอย่างหนึ่งทุกวันเลยก็คือลง Facebook Story Facebook จะลง Story ได้ใช่ไหมคะ ลง Facebook Story ว่ามีการอัปเดตว่าฮัลโหลวันนี้คลินิกของเราเนี่ยมีคนไข้มานะ 10โมงเปิดแล้วอะไรเงี้ยลง Story วันหนึ่งลงสัก2-3 Story ก็ได้ และนี่คือข้อแนะนำที่สามารถไปประยุกต์ใช้กับ Social Media อื่นได้ค่ะ คือให้ IG ลง Story ด้วย ให้ TikTok ลง Story ด้วย ก็กลายเป็นว่าคนถ่าย Story ทีเดียว ลงได้ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ทั้ง TikTok คุณเห็นไหม ความปังมันจะเริ่มเกิด ลงโพสต์ทุกวัน ลง story ทุกวัน คุณเริ่มได้แล้ว จากนั้นอะไรก็ตามที่คุณลงไปเนี่ย คุณจะต้องทำ ad ขึ้นมาด้วยนะคะในบ้านของ Facebook ใน ad ของบ้านของ Facebook เนี่ยคุณก็อาจจะไปเลือกมาว่าโอเค ถ้าเรามีจุดเด่นเรื่องสิวนะ เราคงจะทำชิ้นงานประมาณนี้ artwork ประมาณนี้ message ประมาณนี้ แล้วก็ทำ ad เนี่ยยิงออกไป ซึ่งใน ad ที่ยิงก็อาจจะใส่โปรโมชั่นไปด้วยก็ได้ว่าโปรโมชั่นของเรานะ ตอนนี้ก็คือกดสิว 2 แถม 1 ซื้อ 10 ได้ 3 ได้ 5 เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาที่คลินิกของเรามาใช้บริการคลินิกของเราเนี่ยอันนี้ก็คือบ้านของ Facebook ไม่ยากนะคะ เน้นไปที่ตัวหนังสือ เน้นไปที่text form เน้นไปที่ภาพนิ่ง เน้นไปที่อัลบั้ม content แล้วก็เน้นไปที่ story อันนี้ก็คือบ้านของ Facebook เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับของ Facebook เนี่ยก็คือชื่อเพจ ชื่อเพจถ้าคลินิกคุณมีสาขาเดียวแอมแนะนำว่าให้ตั้งว่าน้องลูกแอมคลินิกลาดพร้าว คนก็จะได้รู้และ search เจอว่าน้องลูกแอมคลินิกสาขาอยู่ตรงไหน แต่ถ้าสมมติคุณมีหลายสาขาก็อาจจะตั้งแค่ว่าน้องลูกแอมคลินิกก็พอไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติคุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคุณอาจจะต้องยิ่งเขียนเลยว่า The Am Clinic ราชบุรี The Am Clinic นครปฐม คนก็จะได้รู้ได้ search เจอแล้วคนใน area ก็จะได้เจอด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือใน Facebook เนี่ยมันจะสามารถปัก location ได้ ให้ปัก location ให้ตรง แล้วใน location เนี่ยหรือในเพจเราเนี่ยจะสามารถให้ดาวได้ด้วยเขาเรียกว่าให้ดาวสถานที่ว่าสถานที่เนี่ยได้กี่ดาว ดีกี่ดาว น่าสนใจกี่ดาว เธอก็ต้องหาลูกค้าของเธอเนี่ยไปรีวิวให้ดาวสถานที่ของเธอเนี่ยใน Facebook นั้นมันขึ้น มันก็จะมีความปังค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของ Facebook นะฮะที่ต้องทำการตลาดค่ะ ข้อต่อมานะคะ landscape ข้อต่อมาถ้าให้แอมเลือกนะอาจจะไปที่ Instagram ต่ออ่ะใน Instagram เนี่ยจำไว้นะคะ คนมอง Instagram เนี่ยเป็นเหมือนกับรีวิว showcase คนจะเข้ามาถ่ายดูรีวิว showcase ต่างๆ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นศัลยกรรม ถ้าศัลยกรรมเนี่ยคุณจะต้องเอารูป after before มาลงใน Instagram เนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะเลย แต่ IG เนี่ยเขาจะไม่ชอบรูปน่ากลัว IG เขาจะเป็นแบบ chic chic cool cool แบลแบลชิคกเดลถ้าคุณมีกลุ่ม target ของคุณนะอายุอยู่ถ้าสักประมาณสัก 18 นะ จนถึงประมาณไม่เกิน 40-45 อย่างเงี้ย Instagram ก็จะเป็น Social Media ที่เหมาะมากๆสำหรับในการใช้เรื่องนี้ โพสที่คนลงใน Instagram นะฮะสำหรับแอมนะลงวันเว้นวันได้ ไม่จำเป็นต้องลงทุกวันก็ได้นะคะลงวันเว้นวันได้ แต่ขอให้ลง story ทุกวัน ลง story ทุกวัน ลงโพสต์วันเว้นวัน และตัวที่มันได้ผลดีมากๆนะฮะสำหรับคลินิกความงามเนี่ยก็คือ Reels นะ Reels หรือว่า Instagram Reel หรือวิดีโอสั้นนั่นแหละ ให้คุณทำวิดีโอสั้นลง Reels อาจจะเป็นใส่ after before ของคนในคลินิก แล้วก็ได้ใส่เสียงดีๆลงไปนะคะได้ใส่เพลงดีลงไปเนี่ยคนก็อาจจะดูได้ หรือใส่เพลง คุณก็อาจจะเอาเพลงสนุกๆแบบมีเพลง Lady Gaga เพลงอะไรมันๆม่วนๆจอยๆเนี่ยเอาเพลงตัวนั้นใส่ลงไปด้วยนะคะ ในบ้านของ IG ในบ้านของ Reels มันก็จะ feed ออกไปดีมาก แนะนำนะคะ ให้ทำโพสต์ใน Reels เนี่ยนะคะสัปดาห์ละสัก 2 ครั้ง เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 8-10 ตัว ให้ทำโพสต์ลงบน Instagram พิเศษที่เป็นภาพนิ่งนะคะที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยก็ขอให้ทำอยู่สักประมาณสัก 10 โพสต์ละกัน 10-15 โพสต์ต่อเดือนอ่ะอันนี้ก็อาจจะวันเว้นวัน 2 วันครั้งอย่างเงี้ยแต่คุณจะมี Reels ลงเราด้วยไง แล้วขอให้มี Instagram Story ลงทุกวัน อัปเดตบรรยากาศซึ่งก็เป็น Story เซตกันกับตัวอื่นๆได้เนี่ยถ้าทำสัก 3 อย่างนี้ได้เนี่ยก็จะค่อนข้างโอเคนะฮะแต่ขอให้เล่นแบบ real user ขอให้เข้าใจ ความเป็น IG จริงๆ ความแบบพรีเมียมสวยงาม ถ่ายสวย คุมธีม อันนี้ก็จะช่วยทำให้คนอยากเข้าถึงคลินิกกิจการของคุณมากขึ้นค่ะ ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือบ้านของ TikTok นั่นเองค่ะ บ้านของ TikTok เนี่ยมันเป็น Story Selling เป็น Story Selling ก็คือเป็น Story ของการขาย แอมก็แนะนำว่าในส่วนของ TikTok เนี่ยอาจจะทำคอนเทนต์เนี่ยอยู่ในช่องเนี่ยให้หลากหลายรูปแบบนะคะ เช่นมีคอนเทนต์ที่เล่นกับพนักงานทำ challenge กับพนักงานกับน้องทำทรีทเมนต์ในสาขา มีคอนเทนต์ที่ทำกับลูกค้าทำสัมภาษณ์ทำพูดคุยเม้ามอยกับลูกค้าเนี่ยก็ได้เหมือนกัน อาจจะมีคอนเทนต์ที่คุณหมอมาเต้นนะ คุณหมอมาเล่นสนุกสนาน คุณหมอให้ความรู้ edutainment อะไรบางประการก็ได้เหมือนกันนะคะในบ้านของ TikTok เนี่ยแนะนำเลยให้ลงวันละคลิปวันละตัว ในช่วงแรกถ้าคุณเพิ่งเริ่มทำ TikTok เนี่ยยังไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ ขอให้ทำคลิปวันละตัวให้ได้ก่อนยังไม่ต้องไลฟ์ก็ได้นะ มีคลิปวันละตัวเลย คลิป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 พอมีคลิปเยอะๆปุ๊บทีเนี้ยเดี๋ยวมันคนมันก็จะเริ่มเข้ามาเอง แล้วต้องระวังกฎระเบียบของแพลตฟอร์มนิดนึง อย่าง TikTok เนี่ยไม่ควรพูดนะฮะคำว่าแบบ Botox Filler อะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องสร้างศัพท์ของคุณมา เช่นแบบว่ามันจิ้มโบกันอย่างเงี้ย มันจิ้ม BO อะไรอย่างเงี้ยโบทูริอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะคุณก็อาจจะต้องสร้างศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้สามารถพูดได้นะฮะ มาฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ควรก็แบบว่าเอา fill fill คุณแม่ตรงนี้ fill fill 2 cc อย่างเงี้ย เธอต้องสร้างศัพท์สร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาให้คนรู้สึกว่าฟังแล้วเข้าใจแต่ผู้บริโภคฉลาดนะคะเขาฟังนิดเดียวเขาก็รู้ได้แล้วว่าเราหมายถึงอะไร ก็อาจจะมีทั้งรีวิวคอนเทนต์ทั่วไปทำ challenge ต่างๆนานา แล้วก็มีการเอารูปเนี่ยนะฮะลง ใน story ของทาง TikTok เนี่ยก็ลงอย่างต่อเนื่องเนาะอันนี้ก็จะช่วยได้มากๆนะคะ แล้วก็ทั้ง3 Social Media Platform เนี่ยควรจ้างอินฟลูเอนเซอร์ทั้ง 3 ที่ influ ใน TikTok เนี่ยก็จะราคาถูกกว่าเพื่อน คุณอาจจะไปจ้างมาเพื่อให้เขามาทำหน้า และเขามาทำคลิปรีวิวได้ ในฝั่งของ Instagram เนี่ยราคาจะสูงกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ เพราะคุณต้องได้คนโปรไฟล์ดี แล้วก็หลายๆคนใน Instagram เนี่ยก็จะไม่ได้รับงานแบบรีวิวคลินิกด้วยอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องไปหาให้เจอว่าเอ๊ะคนนี้รับไหมคนนู้นรับไหมนะฮะอาจจะต้องมีทีมที่คอยทักหาคนที่ดูปังใน Instagram อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน สุดท้ายก็คือ Facebook ใช่ไหมครับ Facebook ก็สามารถซื้ออินฟลูเอนเซอร์ได้ ซื้อเพจต่างๆเพื่อความน่าเชื่อถือของคลินิกก็ได้ หรือซื้อแบบให้คุณหมอมาสัมภาษณ์ในรายการแอมอย่างเงี้ยมานั่งคุยกับแอมก็ได้เหมือนกันนะฮะ ใน Facebook ก็จะเป็นแนว awareness เนาะกว้างๆมากๆที่สามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นทั้ง 3 อย่าง 3 ที่ที่คนต้องทำนะฮะ จากนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แอมอยากให้ทำเยอะหน่อยคือ Google Map ค่ะ เรื่องนี้คนไม่ค่อยสอนกันแล้วคนจะทำน้อย เธออาจจะคิดว่า Google Map มันจะมามีผลอะไรกับคลินิกความงามใช่ปะแต่พอแอมจะต้องไปคลินิกเธอแอม search แล้วว่าน้องลูกแอมคลินิกลาดพร้าวแอม search ปุ๊บกดไปดูเฮ้ยทำไมน้องลูกแอมคลินิกได้ดาว 4.6 อุ๊ยน่าไป หรือถ้าได้ดาว 3.1 เริ่มไม่น่าไปละได้ดาว 2.2 เนี่ยเริ่มไม่น่าไปละคุณต้องทำให้ดาวของน้องลูกแอมคลินิกเนี่ยขึ้นมาให้สูงที่สุดให้ได้ ต้องพยายามทำรีวิวทำคอมเมนต์ต่างๆให้มันดี ให้มันเลิศให้มันจึ้ง และ Google Map จะช่วยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ตัดสินใจจะไปแล้วก็ไปได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับเอามาเช็คก่อนอะเปิด map ก่อนว่าอยู่ไกลบ้านเราไหมอะเอ้ยไกลจังโอ๊ยไม่ไปหรอกก็อาจจะอีกเรื่องอยู่ถ้าอุ้ยใกล้แล้วดูรีวิวดีด้วยโอ้โห เลิศเลยอ่ะก็จะสามารถที่จะไปแล้วก็รอดได้แบบที่ไม่ยากเย็นค่ะเนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าเลือกแพลตฟอร์มไม่ถูกต้องแต่แพลตฟอร์มจะต้องเลือกจาก unique selling point นะ unique selling point ได้เสร็จไปเลือกแพลตฟอร์มเลือกแพลตฟอร์มเสร็จก็ค่อยมาทำว่าคอนเทนต์เนี่ยจะทำเรื่องอะไรตอนนี้พอเรารู้แล้วว่าจะไปแพลตฟอร์มไหนจะต้องทำยังไงบ้างปุ๊บคอนเทนต์คุณค่อยมากำหนดเรื่องแล้วเรื่องก็จะกำหนดมาจากสิ่งที่เป็น unique selling point ของเธอแหละอย่างแอมเล่าให้ฟังนะมี unique selling point ของคลินิกที่หนึ่งก็คือ ในระหว่างที่คุณรอแปะยาชามันต้องแปะยาชาใช่ปะระหว่างรอแปะยาชาคลินิกอื่นก็จะให้หลับไปเลยให้อยู่ในห้องเฉยๆคลินิกนี้มีหมอนวดหมอนวดจะเข้ามารีดเส้นระหว่างคุณแปะยาชาจะเข้ามารีดเส้นนวดมือนวดแขนนวดขาให้คุณประมาณ45นาทีเนี่ย unique selling point เขาชัดเจนเมื่อ unique selling point ชัดเจนเรื่องนี้ต้องถูกสื่อสารทั้ง Facebook Instagram TikTok ทุกที่จะต้องได้รับการสื่อสาร message นี้ที่เกิดจาก unique selling point ที่คุณมีออกมาแต่ถ้าคุณไม่มี unique selling point นะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะเล่าเรื่องอะไรคุณจะเล่าว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะเราคือคลินิกอีกคลินิกหนึ่งที่ฉีดโบเราคือคลินิกอีกคลินิกหนึ่งที่มี Ulthera มันไม่ช่วยอะไรนะคะเพราะว่าคนมันก็จะรู้สึกว่า ก็มีเหมือนกันคลินิกนู้นก็มีคลินิกนี้ก็มีหากว่าคุณไร้ซึ่งจุดเด่นเนี่ยมันก็จะไม่มีพื้นที่ของการจดจำเนี่ยให้คุณนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเหมือนกันนะสำหรับการทำการตลาดคลินิกความงามค่ะเรื่องสุดท้ายที่แอมจะคิดว่าต้องพูดไปก็คือเรื่องของกฎระเบียบของการพูดได้ไม่ได้นะฮะตอนนี้แอมพูดไปวันนี้กฎมันก็จะยังอัปเดตไม่อัปเดตอีกคุณต้องคอยติดตามดูเรื่อยๆนะแต่คนที่ทำงานในหน่วยงานแบบนี้ก็จะติดตามดูอยู่แล้วอะค่ะเช่นห้ามเห็นเข็มห้ามเห็นตอนฉีดห้ามหมอขายของห้ามหมอพูดนู่นพูดนี่โอ้ข้อห้ามเนี่ยมีเป็นกุลุตแบบเป็น paper ใหญ่แบบ300หน้าเลยฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆไปอ่านแล้วค่อยๆไปดูเพื่อทำให้มันถูกต้องและอย่าพยายามไปดูคนอื่นแล้วก็คิดว่าอุ้ยครูแอมเห็นคนนี้ทำใน TikTok ได้ทำไมเราจะทำบ้างไม่ได้ทำได้ไม่ได้แปลว่าถูกนะคะมันต้องไปเช็คดูให้ดีนิดนึงนะทุกคนแต่ถ้าให้เลือกสักแพลตฟอร์มหนึ่งแอมเลือก Instagram อาจจะทำ Instagram เยอะหน่อยโดยที่เน้นไปที่ Reels นะฮะแล้วก็เน้นไปที่การทำ photo สวยๆลงอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ใช่สวยแล้วไม่เข้าถึงนะต้องสวยแล้วเข้าถึงดูแล้วรู้สึกว่าแกกับฉันเนี่ยสวยเท่ากันฉันสวยเท่าแกได้ถ้าฉันมาใช้บริการที่คลินิกนี้เนี่ยเป็น feel แบบนี้นี่เองค่ะไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ง่ายนะคะแอมก็เชื่อว่าทุกคนทำได้ทุกคนสามารถทำการตลาดคลินิกแบบจึ้งๆปังๆแบบของตัวเองได้แน่นอนนะคะอันนี้พูดเลยนะคะเชื่อมากๆว่าทุกคนสามารถจะทำได้ค่ะใครอยากให้แอมนะไปทำคอนเทนต์แนะนำ business วิธีการแนวคิดของธุรกิจไหนอีกคอมเมนต์มาบอกหน่อยคอมเมนต์ไหนที่แอมถูกใจแอมก็จะไปเลือกมาทำคอนเทนต์เพื่อแนะนำวิธีการทำการตลาด Social Media ของธุรกิจนั้นๆให้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นห้างเป็นรถยนต์เป็นของกินของใช้สุขภาพได้หมดแอมก็จะเอามาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันอีกค่ะในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ตั้งใจมาฟังกันเป็นเรื่องราววิชาการแต่ฟังสนุกสนานแบบเพื่อนจอนแบบเพื่อนสาวเล่ากันนะคะติดตามช่องแอมไว้หน่อยนะคะอยากได้ Subscribe เยอะๆช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ช่วยทำทุกอย่างเท่าที่นึกออกนิดนึงนะคะใครเป็นคลินิกความงามช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคุณทำตามที่แอมแนะนำอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไปเร็ววันแน่นอนค่ะแล้วเจอกันอีกทุกวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่ฟังจนจบสวัสดีค่ะ